กราบนมัสการ หลวงพ่อครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคพอดี ติดตามเรื่องราวของวัดเขาพลานเพชร มานานพอสมควร ทีนี้ ผมอยากให้หลวงพ่อ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของวัดเขาพลานเพชรนะครับหลวงพ่อแต่ก่อนเห็นพลานหินหรือเป็นลานหินเยอะแยะไปหมดเลยครับผม
เจริญพร คืออย่างนี้ <coughs> ในวัดพระลานเพชรเนี่ยเดิมทีเนี่ย ก็จะมีหลวงพ่อแดง ซึ่งท่านเป็นพระธุดงค์มาแล้วก็ไปพักอยู่ที่ถ้ำพระลานเพชรซึ่งเป็นพระลานหินถัดจากตรงนี้ไปประมาณ500 เมตร แล้วก็จะมีการตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นที่ตรงนั้นที่พระลานเพชร โดยการสนับสนุนของพระเดชพระคุณท่านพระครูประกาศธรรมกิจ วัดสำโรงพันธ์ อำเภอไพบึง จะได้ส่งลูกศิษย์ลูกหา มาอยู่ที่สำนักส่วนหลวงพ่อแดงเมื่อท่าน ตั้ง สำนักสงฆ์ได้แล้วท่านก็เดินธุดงค์ต่อไป แล้วก็ไปพักไปอยู่ที่วัดไพรพัฒนา แล้วก็ ไป ตั้งวัดไพรพัฒนา ช่วงนั้นนี่ประมาณปี 2532 ที่หลวงพ่อแดงท่าน เดินธุดงค์เข้ามาในเขตนี้ในบริเวณแถวนี้จะเป็นป่า พระลานเพชร ที่มีถ้ำมีพระลานหินประมาณ300ไร่ ก็จะเป็นสำนักสงฆ์ ที่พักสงฆ์ ต่อมาเมื่อ ญาติโยมไป ที่พักสงฆ์ที่พระลานเพชรที่อยู่ข้างบน มันเดินลำบาก เนื่องจากว่าแถวนี้มันเป็นป่า แล้วก็มี พระลานหินเป็นตะไคร่น้ำ หน้าฝนเนี่ย ก็จะลื่น คนก็จะ อันตราย แต่ ชาวบ้านก็ปรึกษาหารือกันว่าที่ตรงนี้ณปัจจุบันนี้ เป็นที่ที่ ยังว่างเปล่าอยู่ และเป็นที่ที่ทางสพฐ.มาสำรวจ คือชาวบ้านตอนนั้นผู้นำชาวบ้านตอนนั้นก็ท่าน พ่อกำนันมานะคำวงเป็นกำนันตำบลห้วยตะมอนตำบลไผ่พัฒนา2ตำบล ก็เป็นนักพัฒนาได้พา เจ้าหน้าที่สปท.มาสำรวจที่ และได้เกรดที่ไปบางส่วนแล้วจะตั้งเป็นโรงเรียน เผอิญว่า พอเจ้าหน้าที่มาสำรวจแล้วเห็นว่ามันมีโขดหินเป็นเขา เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับ เด็กที่มาเรียน ก็ ทางเจ้าหน้าที่สปท.เขต3เนี่ยก็ได้ปรึกษากันว่าให้หาที่ใหม่ได้ไหมเป็นที่ที่ไม่อันตรายแล้วก็ไม่มีโขดหินเช่นนี้ จึงได้ ชาวบ้านไทยถาวรจึงได้ บริจาคที่โดยพ่อวอนน้อยสงวนแล้วก็พ่อเสียนเสนาถ ได้ร่วมกันบริจาคที่ข้างล่าง เพื่อจะสร้างโรงเรียนที่ตรงนี้ที่ถูกเกรดไว้จะเตรียมที่จะสร้างโรงเรียนก็เลยว่างลง พอว่างลงชาวบ้านก็เลยปรึกษาว่า ถ้าหากว่าเราเอาสำนักสงฆ์ไปไว้ที่ตรงนั้น นะที่พลานเพชรเนี่ย มันจะลำบากกับการไป มาหาสู่ลำบากกับการไปวัดไปวาไปปฏิบัติธรรม ถ้างั้นย้ายที่ตรงนั้นมาไว้ที่ตรงนี้ ก็เลยได้ย้ายกันลงมาที่นี่ โดยในช่วงนั้น <coughs> จะมี หลวงพ่อ ท่านพระอาจารย์อำนวย ซึ่งท่านได้ เป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์อยู่ที่นี่ แล้วก็ณปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์อำนวยท่านก็ ไป เป็นเจ้าคณะตำบลอยู่ที่ ตำบลหัวเสือ อยู่วัดบ้านหัวเสือ ปัจจุบัน ส่วนตรงนี้เมื่อได้ย้ายสำนักสงฆ์ลงมาที่นี่ก็จะมีการสร้าง กระต๊อบให้พระสงฆ์ที่ เข้ามาปฏิบัติธรรมเดินธุดงค์มาปฏิบัติธรรมแต่ไม่ได้สร้างใหญ่ เมื่อปี 2535 ปี 2535 เนี่ยหลวงปู่สวง ท่าน ออกจาก กระท่อมบักกะนิว แล้วก็มาที่นี่ เพราะที่นี่มันเป็นป่าและเป็นกระท่อมอยู่ ซึ่งเป็นที่พักของสงฆ์แต่ไม่มีพระสงฆ์เข้า อยู่เนื่องจากว่าในช่วงนั้นพระสงฆ์จะขาดแคลนมาก นะมันลำบาก ไม่มีน้ำใช้ มีแต่ป่าไม่มีไฟฟ้าใช้ นะถนนหนทางการไปมาหาสู่ก็ลำบาก หลวงปู่ ชวนหลวงพ่อเนี่ยมาอยู่ที่นี่ ปี 35ก็มาท่านก็พักอยู่ที่กระท่อมหลังเล็กตรงเนี้ย แต่ว่าท่านมาอยู่ได้วันสองวันท่านก็หนี แล้วก็ปล่อยให้หลวงพ่ออยู่กับ เนน ชื่อว่าเนนจ่อย เนนจ่อยนี่ ปัจจุบันนี้ ชาวบ้านจะรู้ท่านในนามหลวงปู่น้อย หลวงปู่น้อย ซึ่งปัจจุบันท่านก็ไปเป็นเจ้าวาดวัด บ้านโนนสวรรค์ ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์เรานี่แหละ <coughs> ก็เลยเมื่อหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้สร้างอะไร ก็ อยู่ตามประสีประสา ก็ไปอาบน้ำใน คลอง คลองคือคลองห้วยสำราญที่ผ่าน ที่มีสะพานผ่านมานี่แหละทางขึ้นวัดแหละ นั่นคือคลองห้วยสำราญแต่ก่อนไม่มีสะพานจะเป็นสะพานไม้ เป็นสะพานไม้เป็นการเอาไม้หมอน ไม้ท่อนใหญ่ๆไม้ ลำใหญ่ๆมาพาดข้าม เพื่อให้การสัญจรไปมาได้ ในช่วง ปี 32 มันยังเป็นวิกฤตอยู่ ยังเป็นวิกฤตยังบ้านเมืองยังไม่สงบเท่าที่ควรนัก ยัง มีกลิ่นไอของ คอมมิวนิสต์ นะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ <coughs> มันเป็น เขตชายแดน ติดกับเขมร ก็จะมีกลุ่มคอมมิวนิสต์ขึ้นมาในช่วงปี 2521 22 มาเผาสะพานไม้ที่ชาวบ้านข้ามก็ได้มาสร้างสะพานใหม่ ทางการก็ได้มาสร้างสะพานใหม่สร้างถนนใหม่ เป็นคอนกรีตณปัจจุบัน แล้วก็วัดนี้ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ย เราก็ไม่คิดจะสร้าง ให้มัน ถาวรหรือใหญ่โตอะไรมากมายก็อยู่ตามภาษีภาษากัน หลวงปู่ก็อยู่กระท่อมไปมาหาสู่มาบ้างหนีบ้างเป็นบางคราว แต่ส่วนใหญ่แล้วพระที่จะอยู่ที่นี่ก็จะขึ้นไปอยู่ที่ถ้ำซะมากกว่า ถ้ำตรงนั้นเรียกว่าถ้ำสองพี่น้อง ถ้ำที่พลานหินที่ตั้งวัดครั้งแรกเรียกว่าถ้ำสองพี่น้องเหตุที่ เรียกว่าถ้ำสองพี่น้องเนี่ย มันมีเหตุอยู่ หลายประการเป็นความเชื่อส่วนตัว ความเชื่อส่วนตัวแต่หลักฐาน มันก็มี ก็คือ ถ้ำตรงนี้เนี่ย อันนี้ย้อนอดีต ย้อนอดีตไปเมื่อ หลายปี หลายหลายร้อยปี พูดง่ายๆว่าย้อนอดีตไปเมื่ออดีตชาติ ก็แล้วกัน มันจะมี การ เขาเรียกว่าสงครามช่วงนั้นเป็นสงครามระหว่างขอม กับ กลุ่มที่ ล้มล้าง ขอมกลุ่มจามต่างๆที่จะ ยึดครองเมืองหรือเป็นการล่าอาณานิคม ทีนี้ ขอมส่วนหนึ่งก็จะอพยพมาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่ถ้ำนี้ ถ้ำข้างบนจะเป็นที่อยู่ของพี่ ถ้ำข้างล่างจะเป็นที่อยู่ของน้อง อันนี้ หลักฐานตรงนี้ มีอะไรเป็นหลักฐานมี ตัวหนังสือหรืออะไรไหมไม่มีแต่หลักฐานตรงนี้มันจะเป็นการระลึกชาติ การระลึกชาติในที่นี้ก็หมายถึงว่ามีคนคนหนึ่ง ซึ่งอยู่บ้านคำผง อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ ได้ นายเรียกว่านายธนูเนี่ยตั้งแต่เด็ก เกิดขึ้นมาตั้งแต่เด็กเขาก็จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้กับผู้คนทั้งหลายฟังแม้กระทั่งพ่อเขา แม่เขาก็แปลกใจว่าเขาเล่ามาโดยตลอด แต่เขาไม่เคยมาที่นี่เลย มาเมื่อปีพ.ศ. 2528 29 2528 29เนี่ย เขาได้ขึ้นมาที่นี่ แล้วเขามาเห็นสถานที่ เขาก็ร้องไห้ พ่อเขาก็ถามว่าทำไมต้องร้องไห้เขาบอกว่าที่เขาเคยอยู่ ที่เขาเคยอยู่แล้วเขาก็ พาไปที่พระลานหินตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ได้อยู่ เขาไปที่พระลานหินแล้วเขาไปบอกพ่อเขาว่าตรงนี้มีถ้ำตรงนั้นมีไอ้นั่นนั่นแต่พ่อเขาไม่เชื่อ แล้วก็มาพักหลัง เขา ติดตามพระธุดงค์มาอีกในช่วงประมาณ ปี 38 ปี 38เขามา แล้วเขาก็มาเล่าให้หลวงพ่อฟัง ในเรื่องเล่าของเขาเนี่ยกับหลวงพ่อที่ฟังแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นเรื่องจริง สาเหตุที่ว่ามันเหมือนเป็นเรื่องจริงเพราะว่าในก่อนหน้านี้เนี่ยหลวงพ่อมีนิมิตอยู่แล้วว่า มันเป็นมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ในนิมิตแต่หลวงพ่อก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เมื่อเขามาเล่าให้ฟัง ก็เลยเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าก็ยังสงสัยอยู่ก็เลยพากันพิสูจน์โดยการที่ไปอยู่ในถ้ำแล้วก็พิสูจน์ดูว่า มันเป็นอะไร พอไปอยู่ในถ้ำเราก็มีพิธีกรรมในการที่จะ บูชาเทพไทยเทวาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณ ตรงนั้น ก็ปรากฏว่าหลายคน มีนิมิตเหมือนกันว่าตรงนี้เป็นที่อยู่ของ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งคือขอม ที่หนี การสู้รบ มาอยู่ที่นี่ และมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ในตรงนี้หลักฐาน ทรัพย์สินสมบัติที่เขาขนมาได้ จากขอมเนี่ย มัน เมื่อ ประมาณปี 2526 จะมี หลวงพ่อวงเดือน มหา หลวงพ่อวงเดือนท่านก็ จะมาเห็นของโบราณ ของโบราณจะเป็นขวานโบราณ แล้วก็มีไหโบราณ เราก็ ย้อนไปอีกว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า ก็ ในนิมิตของธนูที่เล่าให้เราฟัง ว่าตรงนี้มันมีรูนะมีถ้ำนะ เราก็ไปขุดดู ปรากฏว่ามันมีรูจริงๆมีถ้ำจริงๆในรูในถ้ำตรงนี้มันจะเป็นถ้ำที่เอาสมบัติไว้ นะและต่อมาเราเมื่อหลังจากที่เราขุดค้นกันจริงๆก็จะมีคนมาบอกว่า สมบัติตรงนี้เป็นสมบัติของคนนั้นคนนั้นคนนั้น มาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้ว อันนี้ ไม่ใช่เรื่องงมงายนะ มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัว เราก็